สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้แอบมาป้ายยาแม่แม่ลูกอ่อนนะคะ <laughs> จะบอกว่ามีเซ็ตคอลเลกชันชุดเด็กอ่อนที่แบบน่ารักมาก นีน่าใช้กับน้องบรีน่านะคะ แล้วถูกใจสุดๆไปเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ลูกอ่อน คุณแม่ที่กำลังเป็นว่าที่คุณแม่กำลังตั้งท้องอยู่ อยากหาชุดเด็กน่ารักน่ารักเป็นเซตนะคะ หรือจะซื้อฝากคนอื่นเป็นเหมือนแบบว่าเซตแรกเกิดเนี่ย แนะนำมากๆเซตนี้คือดีมากจริงๆ ต้องย้อนความไปนิดนึงว่าจริงๆแบรนด์นี้ค่ะ SBC Family สมมติถ้าใครติดตามนีน่าทาง ไอ จี คงเห็นว่านีน่าใช้กับพี่นอนตั้งแต่พี่นอนยังเด็กเหมือนกันนะ คือแบรนด์นี้เขามีความดีงามตรงที่เนื้อผ้า คุณภาพดีมาก เป็นคุณภาพที่นิ่มนุ่มทุกแบบทุกสไตล์ และที่สำคัญคือเขามีการ customize ค่ะ คือแบรนด์นี้สามารถสกรีนชื่อพิมพ์ลาย เลือกฟอนต์เลือกสีอะไรได้หมดเลย เป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็อยากมาบอกกล่าวทุกคนนะคะ จะบอกว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่เขาเพิ่งทำขึ้นมา ชื่อว่า Boho Bear Baby Welcome Set นะคะ ก็คือเป็นเซต Welcome Baby แบบนี้เลย แต่เขาทำมาจริงๆเขาบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงสาม เดือน แต่นีน่าเห็นแล้วว่ามันน่ารักเกินต้านมาก นีน่าอยากให้น้องบรีน่าใส่ แล้วน้องบรีน่าตอนนั้นคือ สี่ เดือนค่ะ ก็เลยจัดมาแล้วสรุปน้องบรีน่าใส่ได้เพราะว่าผ้าเขาแบบยืดแล้วใส่สบายด้วย ถ่ายรูปออกมาคือแบบสวยมาก ก็เลยเอามาป้ายยาแม่ๆกันวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเซตเนี้ยมีความดีงามยังไง เนื้อผ้าเขาดียังไง แล้วในเซตมีอะไรบ้าง สามารถ customize อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเซตเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เวลาได้มาก็จะมาเป็น packaging ใส่กล่องน่ารักแบบนี้ มีหูหิ้วแบบนี้เลยนะคะ packaging ก็คือน่ารักมาก ซื้อเป็นของขวัญคือแบบ work เลย ในเซตนะคะ จริงๆอ่ะประกอบด้วย สาม หรือ สี่ ชิ้นก็ได้ แล้วแต่แม่ๆเลือกนะคะ อย่างของนีน่าอันเนี้ยเป็นเซต สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะมีชุดเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงสาม เดือน แต่อย่างที่บอกนะคะ ผ้าเขาอะเป็นผ้าที่ชื่อว่า Supreme Cotton เป็นผ้าที่นุ่ม แล้วก็ใส่สบายมากเนี่ย นุ่มจริงๆนะคะ เด็กแรกเกิดคือแบบถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ยืด นี่ น้องบรีน่าคือใส่แล้วคือสามารถแบบ flexible ตามตัวได้เลยนะคะ นี่ ตรงปลายนะคะจะเป็นชายยาวแบบนี้ ซึ่งตรงปลายนะคะ เราสามารถมัดเป็นโบก็ได้แบบนี้ หรือเราจะมัดเป็นปมกลมๆเล็กๆน่ารัก แบบนี้ก็ได้ ถูกไหมคะ ก็จะเหมือนว่าผูกห่อตัวไปในตัว อ่า ส่วนตรงแขนนะคะ แขนของน้องก็สามารถคลุมแขนได้ด้วย เลือกที่จะคลุม หรือเลือกที่จะแกะออกมาแบบนี้ได้เลย คือเนื้อผ้าและการออกแบบเนี่ยยืนหนึ่งมากๆนะคะ อันนี้คือส่วนของตัวชุดนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ คือผ้าห่ม ผ้าห่มก็น่ารักมากแล้วนิ่มมาก คือเป็นผ้าแบบเดียวกัน Supreme Cotton นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาบุนุ่มนิ่มด้วยใยสังเคราะห์ด้านใน นี่ แล้วก็ไซส์แบบพอประมาณเลยอ่ะ คือถ้าเป็นเด็กแรกเกิดนะคะ เราสามารถเอามาห่อตัวน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังจะเป็นลายไม่เหมือนกัน สามารถใช้ได้สองฝั่งนะคะ เป็นลายน้องหมีโบโฮแบบนี้ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น customize ตามชื่อน้อง อันนี้คือชิ้นที่สองคือผ้าห่มนะคะ ชิ้นที่สามและสี่จะมีหมวกลายเดียวกัน แล้วก็โบลายเดียวกันเป็นแบบ headband ลูกโบนะคะ ซึ่งชิ้นที่สามและสี่สามารถเลือกได้นะคะ จะเอา and หรือ or ก็ได้ คือจะเลือกหมวกหรือเลือกโบหรือจะเอาทั้งคู่เลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็จะแพ็คออกมาอยู่ในกล่องแบบนี้ มีการ์ดให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวการ์ดเนี่ยสามารถใส่ชื่อน้องได้ ใส่วันเกิดน้องได้ แล้วก็จะมีความอวยพรเหมือนเป็น horoscope เล็กๆว่าเด็กเกิดวันนี้จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ อย่างอันนี้ของน้องบรีน่านะคะ แล้วที่สำคัญเขาก็จะมีวิธีการดูแลรักษาชุดตรงนี้ ทางแบรนด์นะคะ บอกนี้นะว่าเราสามารถอบชุดได้ด้วยนะ คืออบได้เลยนะคะ แล้วก็จะไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ เนื้อผ้าก็คือจะนิ่มนุ่มแบบนี้ แล้วก็คุณภาพดีแบบนี้ไปนานๆนะคะ สำหรับเรื่องลายนะคะ ลายนี้ที่นีน่าเอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ เป็นลาย signature ของคอลเลกชันนี้ชื่อว่า Boho Bear นะคะ ก็เป็นลายน้องหมี จะบอกว่าลายน้องหมีเนี่ยเป็นลายที่ทาง SBC Family เขา co กันกับคุณเมย์ ซึ่งคุณเมย์เนี่ยเป็นนักวาดรูปชื่อดัง โดยมีคอนเซปต์ flower based illustration นะคะ คือรูปภาพของเขาเนี่ยจะส่งผ่านความรู้สึกที่แบบสบายกาย สบายใจ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพวาดดอกไม้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขามา co กับ SBC Family แล้วก็ออกแบบ Boho Bear ออกมานะคะ จะเห็นว่าเป็นลายน้องหมี มีดอกไม้ มีใบหญ้า มีสายรุ้ง rainbow ต่างๆนะคะ มีพระอาทิตย์ เป็นคอนเซปต์เดียวกันกับแบรนด์นะคะ ที่อยากส่งต่อความแบบสบายกาย สบายใจ อบอุ่นใจให้กับน้องๆ แรกเกิดทุกคนนะคะ ที่ได้ใส่ชุดหรือได้ใช้ผ้าห่ม หรือใช้หมวกใช้โบของแบรนด์ SBC Family นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลายสีแรกนะคะ อันที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยจะเป็นสีพื้นค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีที่ชื่อว่า Buttermilk นะคะ สีเหลืองนะคะ ก็คือทั้งตัวเสื้อแล้วก็ผ้าห่มหมวกต่างๆ ก็จะเป็นสีเหลืองหมดเลยนี่สีเหลืองสดใส นี่นะคะเสื้อ น่ารักเนาะเห็นไหมแล้วก็น้องโบ แล้วที่สำคัญนะคะ คือตัวผ้าห่มของเขานี่นะว่าน่ารักมาก คือด้านหน้าค่ะ จะเป็นสีพื้นพร้อมกับชื่อที่เรา customize นะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายน้องหมี Boho Bear แบบนี้ทุกสีเลย เพราะฉะนั้นใช้ได้สองฝั่งของทุกสีเลย แล้วก็อีกสีหนึ่งที่น่าจัดมาให้น้องบรีนะคะ เป็นสีชมพู soft pink นะคะ นี่บรีนาสีชมพูนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นน้อง Boho Bear เหมือนเดิม อันนี้สี soft pink แล้วเขาก็จะมีอีก สาม สีค่ะ มีสี baby blue มีสี pastel green แล้วก็มี milk choc ก็จะเป็นออกน้ำตาลแบบแนว earth tone หน่อยๆ สวยทุกสีเลยค่ะ จริงๆ mix and match ก็ได้นะ คือสมมุติเราชอบผ้าห่มสีเหลือง แต่เราอยากเอาเสื้อสีฟ้า หมวกสีเขียวก็ได้นะคะ mix and match ได้เลย แล้วที่สำคัญตามที่นาบอกคือเราสามารถพิมพ์ชื่อน้องได้ด้วย สกรีนเป็นชื่อบรีน่าแบบนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกตัวอักษรเป็นฟอนต์ที่เขามีให้มี ห้า แบบด้วยนะ ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาฟอนต์แบบไหนนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าอะไรตามที่เราอยาก customize ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ไปดูความน่ารักของน้องบรีน่ากับเซตสามเซตนี้ สามสีนี้กันได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ ใครคะ ใครคะ กินนมเต่าไหมคะลูก กินนี่ไม่กินข้าวบ่กินนม กินนมไหมคะ กินนมไหมคะ แล้วนีน่าลืมบอกไปนะคะว่าจริงๆอ่ะทางแบรนด์เขาบอกนีน่าแล้วว่าเซตแต่ละเซตอ่ะสมมุติแกะกล่องออกมานะคะ สามารถใส่ได้เลยเพราะทางแบรนด์เนี่ยเขาทั้งซักอบอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยต่อเด็กแรกเกิดทุกคนได้แน่นอน อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีนีน่าว่าแบรนด์เขาคิดมาให้แล้ว แล้วเขาใส่ใจมากๆจริงๆนะคะ เวลาสั่งมาก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แพคเกจจิ้งสวยงามมีที่ห้อยนะคะสำหรับเวลาการสั่งทำจัดส่งนะคะ จริงๆเขาทำเสร็จเร็วมาก หนึ่งถึงสอง วันหลังจากเราสั่งเรียบร้อยเนี่ยก็ปริ้นออกมาเป็นเซตแบบนี้แล้ว แล้วก็เผื่อเวลาจัดส่งอีกสัก หนึ่งถึงสอง วัน แต่ถ้าใครรีบใช้จริงๆเนี่ยก็สามารถส่ง Messenger หรือว่า Lalamove อะไรเงี้ยไปรับได้เลยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบเร็วมาก แต่สำหรับนีน่านะคะ นีน่าอยากแนะนำให้แม่ๆทุกคนสมมติกำลังท้องน้องอยู่อย่างเงี้ยก็สามารถเลือกแล้วก็สั่งมาก่อนได้ เราจะได้เอามาวาง layout สวยๆในห้องเนอร์เซอรี่ของลูกหรือบนเตียงของลูกที่เราแบบเตรียมไว้ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนก่อนที่ลูกจะเกิดมาจริงๆนะคะ ก็ จะได้ photogenic ลงใน ไอ จี ได้นะคะ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ SBC Family เขามีช่องทาง ไอ จี Facebook นะคะ ไลน์ แอดตามที่ขึ้นให้ดูนะคะ หรือใน Shopee ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ชื่อ SBC Family ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ ใครตามมาแล้วถ่ายรูปลูกออกมาสวยงามขนาดไหน อย่าลืมมาโพสให้นีน่าแท็กนีน่าก็ได้ใน ไอ จี ก็ได้นะคะ ให้น่าชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ยังไงฝากเซตนี้ของ SBC Family ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย